บางโอกาสอะคนอื่นมองว่าเหมาะกับเราอะแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ สิ่งที่พี่ทำเวลาที่พี่ overframe เนาะพี่จะกลับมาที่ตัวเองว่า พี่เป็นผู้เลือกได้ไหม เพราะว่าถ้าเรา overframe แปลว่าเราไม่ได้เลือก เราดึงทุกโอกาสเข้ามา แต่บางโอกาสอะคนอื่นมองว่าเหมาะกับเราอะแต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ ถ้าเรารู้ตัวเองเราเข้าใจตัวเองอะเราก็จะเป็นผู้เลือกที่รู้ว่าอะไรเหมาะกับเรา ณเวลานั้นน่ะเพราะวันเนี้ย you อาจจะเหมาะเรื่องนี้ แต่อดีตก็ไม่เหมาะกับ you นะ ถูกว่า หรืออนาคตก็อาจจะไม่เหมาะกับ you นะ เพราะว่า you ก็ shift ขึ้นเรื่อยๆ you ก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆอะลองหาวิธีให้ตัวเองรู้จักที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองดู ไม่ว่าจะเป็นฝึกที่จะ say no ฝึกที่จะปฏิเสธบ้าง หรือคนที่ say no ตลอด ไม่ไม่ไม่ตลอด อันนั้นเราอาจจะเป็นคน say no เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ say yes เพื่อที่จะเปิดรับเลย ก็ลองดูว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบไหนนะ พี่เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมีศักยภาพมากเพียงพอที่จะทำทุกสิ่งที่อยากจะทำได้ มีความสุขกับปัจจุบันขณะ EnjoyMoment ไปด้วยกันนะคะ